เออน้องครับ เดี๋ยวอาหารที่เหลือเนี่ยผมฝากน้องห่อกลับด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
พี่มิง นี่พี่ทำบ้าเลยเนี่ย
พี่ทำอะไรเหรอจ๊ะ
ก็พี่ให้เขาห่อกลับอะ อาหารพวกเนี้ยมันเป็นอาหารเหลือนะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยอาหารมันยังกินได้อยู่ทิ้งไว้ก็เสียดายของ
ไม่เป็นไรบ้าอะไรล่ะมันน่าเกลียด พี่อยากจะประหยัดอะหนูเข้าใจนะแต่ว่าพี่ต้องคิดถึงหน้าหนูบ้างสิพี่มีอายอะแต่หนูอายนะ
เอานะเอานะ น้องครับ นี่ครับเงิน แล้วก็ทำตามที่ผมบอกด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
พี่หมิง
จ๋า เอาน่ะ อย่าเสียงดังเลย
ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณมิ้งครับ เวลาคุณมิ้งไปทานข้าวเนี่ย คุณมิ้งห่อของกลับตลอดเลยเหรอครับ
อ๋อใช่ครับ
อืม คุณมิ้งเป็นคนที่ประหยัดจังเลยนะครับ ผมใช้ชีวิตมา20กว่าปีเนี่ยไม่เคยเห็นใครเหมือนคุณมิ้งเลยอะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับผมแค่คิดว่าอาหารที่มันยังกินได้อยู่ก็แค่ห่อกลับดีกว่าทิ้งไว้ให้เสียเน่าๆไปเปล่าๆครับ
อืม ผมเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณมิ้งทำนะครับ แต่ผมว่าถ้าเราพาแฟนมาร้านอาหารเนี่ย คุณมิ้งควรจะแคร์สายตาโต๊ะอื่นบ้างนะครับ ถ้าเป็นผมผมไม่ทำนะครับผมกลัวแฟนอายครับ
อาย อายอะไรเหรอครับ
ก็เวลามากินข้าวแล้วต้องห่อของกลับไงครับ อาหารเนี่ยเราก็จ่ายแล้วจะเหลือหรือไม่เหลือก็ไม่ต้องไปสนใจหรอกครับ เราซื้อของเข้ามาเขาให้ของเราเรื่องมันก็จบ
ใช่ครับเงินทองเป็นของคุณก็จริงแต่ทรัพยากรเป็นของสังคมส่วนรวมนะครับ ถ้าคนมีเงินทำแบบคุณสักแสนคน คุณคิดว่าเราต้องใช้ทรัพยากรเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอเหรอครับ
อืม ผมเริ่มเข้าใจแล้วครับ
จ๋า คุณอายกับสิ่งที่ผมทำเหรอ อาหารที่มันยังกินได้ มันก็คือกินได้ ที่ผมทำแบบนี้เพราะผมรู้คุณค่าของมัน ผมเคยลำบากมาก่อน อาหารที่คุณกินเหลือๆในวันเนี้ย คุณรู้ไหม ว่าต้องมีอีกกี่คนที่เขาไม่มีโอกาสได้กินอะไรแบบนี้เหมือนคุณ
หนูเข้าใจแล้วค่ะพี่มิง ว่าสิ่งที่พี่มิงทำเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องน่าอาย แถมมันยังเป็นสิ่งที่ดีด้วยอ่ะ หนูขอโทษนะคะ ที่อายสิ่งที่พี่ทำอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับแค่จ๋าเข้าใจพี่พี่ก็ดีใจละ
เมย์ พี่ว่าพี่เองต้องเปลี่ยนความคิดพี่ใหม่แล้วแหละ ถ้าพี่ทำแบบนี้บ้างเมย์อายพี่ไหม
จะอายทำไมล่ะ ที่พี่มิงพูดก็ถูกนะ ดีซะอีก ถ้าพี่ทำเนี่ย หนูก็จะได้ทำบ้าง
ไปงั้นเรากลับกันดีกว่าครับ
ยังไงก็ขอบคุณพี่มิงแล้วก็จ๋ามากนะคะ ที่เลี้ยง
ไม่เป็นไรหรอกครับ งั้นพี่ขอตัวกลับก่อนนะ
เมย์ไว้วันหลังเรานัดเจอกันอีกนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
โห นี่พี่มิงขับ BM ด้วยอ่ะ สงสัยเพราะประหยัดแน่เลยอ่ะ งั้นเราก็เก็บเงินซื้อ BM กันบ้างดีกว่าเนาะ
ได้เดี๋ยวพี่ซื้อให้นะ